นะคะชีก็จะลง cushion ของ The Face Shop ค่ะ ซึ่งตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน ไม่เคยลองใช้ cushion เลย เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีพับมาให้ นะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS ต่อเลย มานะคะชีก็จะเซตเนื้อ cushion ด้วยเออแป้งพับของ Chanel นะคะแต่ว่าใช้แปรงในการเกลี่ยนะคะ ต่อไปก็คือการลงคิ้วนะคะ คิ้วก็จะลงให้ดูเป็นธรรมชาติไม่ต้องหนามากนะคะ แต่ว่าก็เน้นสีที่มันดูเป็นธรรมชาติคือสีน้ำตาลกลางนะคะก็จะใช้ Archita Perfect Brow เหมือนเดิมเลยนะคะ ชีจะเกลี่ยออกเฉพาะบริเวณหัวคิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีแปรงแบบนี้เนี่ยสามารถใช้ cotton bud ในการเกลี่ยออกได้เลย ก็มาต่อกันที่การทาตาเลยนะคะ ซึ่งสำหรับการแต่งตาเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้อายแชโดว์สี matte แต่ว่าชีรู้สึกว่าถ้าชีใช้สี matte ทั้งหมดเนี่ยมันจะดูแก่จนเกินไปนะคะชีก็เลยขอใช้สีพื้นที่มีความเหลือบเบาๆ นอกนั้นจะใช้สี matte หมดเลย ในการแต่งตาเนี่ยเราสามารถเลือกแต่งสีไหนก็ได้ที่เราชอบที่มันเข้ากับเราอาจจะเป็นสีโทนม่วง สีโทนเทาหรือว่าสีโทนน้ำตาลก็ได้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยชีขอใช้เป็นประมาณสีแบบเนื้อน้ำตาลแล้วกันเนาะจะได้แบบคุมโทนใช้ได้ทุกคนนะคะ ก็จะใช้สีเข้มก่อนคัดเบ้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยอีกที จากนั้นนะคะชีจะใช้สีนี้ในการกดทับลงไปนิดนึง ให้มันเชื่อมกันนะคะ วันนี้ชีก็จะกรีดตาไม่หนามาก แต่ว่าให้ดูมีเส้นดูตาแบบยาวเฉี่ยวขึ้นมานิดนึงเท่านั้นนะคะ มาสคาร่าวันนี้นะคะชีใช้ของ Lancome Grandiose Smudge Proof นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่เลยนะ ช่วงนี้ติดใช้ตัวนี้มาก คือติดใช้อะไรก็จะใช้อันนี้ไปเลย แต่ว่าตอนนี้เขาบอกเลยว่าขนตาที่มันเป็นช่วงผลัดขนนะ ขนร่วงเยอะมาก ก็เลยแบบไม่ค่อยมีขนตาเลย ชีชอบตัวนี้อย่างหนึ่งเลยนะคะ คือมันล้างออกง่ายมาก มันจะเป็นแบบเหมือน มันเหมือนว่ามันจะหลุดออกมาเป็นแบบฝุ่นๆเลยอะจริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อยากติดขนตาเนี่ยสามารถไปแบบนี้ได้เลยก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ขอมาติดให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนิดนึงนะคะชีก็ทำการติดตาสองชั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราจะติดขนตากันมันจะได้สะพรึงมากขึ้นนะคะ ตาก็จะดูแบบสะพรึงขึ้นนะคะ จากฝั่งที่ติดแล้วจะเห็นได้ชัดเลย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าตามันเยอะเกินไปนะก็สามารถติดขนตาเบอร์เดียวก็ได้แต่ว่านิชิเอามาซ้อนกันนะคะ เนื่องจากว่าชิต้องการให้มันดูตาแบบดูแบบน่าคุยน่าค้นหาแบบนี้ให้ตามันดูเปิดหน่อย เนื่องจากว่าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ เพื่อความให้ดูแบบสุภาพเนาะมานะคะ ก็มาปัดแก้มกันเลยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ลงครีมบลัชหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็จะใช้ที่ปัดแก้มของ Bisous Bisous นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Love You Cherie นะคะ ใช้สี ศูนย์หนึ่ง Merry ค่ะ สีแบบน่ารักมาก ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราอยากได้ลุคที่มันดูสุภาพหน่อยนะชิจะใช้สองสีล่าง ต่อมาก็ shading กันเลยค่ะ เนื่องจากว่าวันสัมภาษณ์ก็ควรจะมีดั้งพุ่งนะคะ วันนี้ก็ใช้ Mineral Skin Finish ของ MAC นะคะ สี Dark ค่ะ เพราะว่าสีนี้เนี่ยมันจะดูแบบไม่เข้มจนเกินไปนะ ก็เลยอยากได้สีที่มันดูแบบเป็นธรรมชาติเบ้าหน้าเราอะไรแบบนี้หรอ แต่ว่าวันนี้เนี่ยชีจะใช้สีขาวที่เป็นขาว MAC จะไม่ใช้สีเงาเงานะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราไฮไลท์มาอย่างหนักหน่วงนะก็ใช้ของ Canmake นะคะตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบเลิศมากนะคะน่ารักมากอะแบบไม่กล้าใช้อะมันแบบจูบี้จูบี้ เห็นไหมคะมันดูเป็นธรรมชาติดูแบบเปล่าฉันไม่ได้ไฮไลท์มาเลย ที่รู้สึกว่าพอ cushion มันซึมไปแล้วมันรู้สึกเริ่มดีขึ้นกว่าตอนแรกที่ทามากๆเลยเลยนะคะวันนี้ใช้ลิปสติกของ MAC นะคะสี See sheer ซึ่งชีแนะนำสีนี้มากดูสุภาพมากๆจริงๆ ลิปสติกมันหักอะ สุดท้ายเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอมาปิดท้ายด้วยการใช้ Marc Jacob ตัวนี้นะคะเพิ่งซื้อมาแล้วมันเลอะค่ามากปัดทับลงไปทั่วๆหน้าได้เลยมันเบามากเลยก็นุ่มมากๆ เท่านี้นะคะก็เป๊ะแล้วแต่จริงๆไม่อยากใช้คำว่าเป๊ะเลยนะ เรียกว่าเท่านี้ก็พร้อมที่จะไปสมัครงานแล้วนะคะเอาเป็นว่าอยากให้แต่งที่แบบที่เรารู้สึกว่าเราแต่งแล้วมั่นใจดีกว่าแต่ว่าอันนี้ของชีเนี่ยก็คือเป็นแนวทางเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย